คุณไผ่ลิกนะฮะสสกำแพงเพชรแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคกล้าธรรมด้วยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดนะครับถึงกระแสข่าวคือมันมีข่าวตั้งแต่เช้าๆวันนี้แล้วบอกว่า มีสมาชิกพรรคกล้าธรรมเนี่ยไปยื่นยุบพรรคประชาชน จากเรื่องของการตั้งผู้ช่วยสสแล้วก็ใช้เงินของผู้ช่วยสสไปจ่ายค่าสมัครสมาชิกพรรคมีข่าวแต่เช้าบอกว่าจะยื่นยุบพรรคก็เลยไปสอบถามซึ่งคุณไผ่ลิกก็ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบอกว่ายอมรับว่ามีสมาชิกพรรคกล้าธรรมนะครับไปยื่นยุบพรรคประชาชนต่อกกต.จริง ในกรณีการตั้งผู้ช่วยสสและการใช้เงินของผู้ช่วยสสไปจ่ายค่า สมัครสมาชิกพรรค นะฮะแกยอมรับมีคนไปยื่นยุบจริงนะมีคนไปยื่นยุบจริงนะครับนี่แหละฮะซึ่ง ไอ้ประเด็นของการ ตั้งผู้ช่วยสสนี่นะฮะ ซึ่งมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ที่เป็นประเด็นที่หลายคนจับตากันอยู่ในทางการเมืองคือกรณีของคุณบูมปรเมศซึ่งเป็นสสกทมของพรรคประชาชนใช่ไหมแล้วก็ไปตั้งซึ่งรายงานข่าวที่ออกมาบอกว่าไปตั้งเนี่ยเป็นเด็กอายุยังไม่ถึง อะไรประมาณนี้ด้วย ปรากฏว่าวันนี้คุณสิริกัญญานะฮะแกก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เหมือนกัน บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเขาทำงานจริงนะไม่ใช่ตั้งมาลอยๆไม่ใช่ตั้งมาเฉยๆนะสำหรับ สำหรับผู้ช่วยสสของคุณบูมปรเมศเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือคุณหมายบอกว่าระเบียบสภาเนี่ยเขาระบุชัดว่าผู้ช่วยเนี่ยต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปซึ่ง คุณหมายบอกน้องเขาเนี่ยก็อายุตามเกณฑ์ แล้วก็เข้ามาทำงานจริงแล้วก็ผ่านกระบวนการการตรวจสอบของสภาอยู่แล้วเพราะถ้าอายุไม่ถึงและตั้งมาเนี่ยยังไงสภาเขาไม่รับรอง ยังไงสภาเขาไม่รอไม่รับรองแน่ๆแต่นี่คืออายุเขาถึงแล้วเขาเข้ามาทำงานจริงๆส่วนรูปนะครับที่มีการเอามาเปิดเผยกันเนี่ยคุณหมายบอกว่าเป็นเป็นรูปตั้งแต่นู่นเขายังยังอายุยังไม่ถึงเลย นะรูปเนี่ยตั้งแต่อายุเขายังไม่ถึงเลยตั้งแต่เขายังไม่เป็นผู้ช่วยด้วยซ้ำไป แต่น้องคนนี้เขาก็มาเข้าร่วมกิจกรรมของพรรคมาโดยตลอดตั้งแต่ปีหกห้า แล้วรูปที่เอามาตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นรูปตั้งแต่นู่นหกห้าซึ่งตอนนั้นคุณบูมก็ยังไม่ได้เป็นสสเลย นะฮะมันก็เลยแต่ตอนเนี้ยตอนที่ตั้งเนี่ยตอนที่ตั้งเนี่ยหนึ่งคุณบูมเป็นสสแล้วสองน้องเขาก็อายุถึงเกณฑ์แล้ว อายุถึงเกณฑ์แล้วนะฮะเพียงแต่รูปที่ไปเอามาใช้มันเป็นรูปเก่าเท่านั้นเองเป็นรูปตั้งแต่น้องเขายังอายุไม่ถึงแต่ตอนตั้งอายุถึงอันนี้คือสิ่งที่คุณหมายเขายืนยันจากสิ่งที่เกิดขึ้นและจากการตรวจสอบตรงนี้แล้ว นะฮะ ส่วนที่ว่าทำไมตอนนี้คุณบูมเงียบไปเลยคุณหมายบอกเขาอยู่ต่างประเทศนะอาจจะติดต่อยากนิดนึงเดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะมีการชี้แจงเรื่องนี้ อ่าเนี่ยท่านผู้ชมก็ก็พิมพ์มาบอกเนี่ยผู้ช่วยสสเขามาทำกิจกรรมกับพรรคตั้งแต่ปีหกห้าตอนมสี่มห้าพอหลังเลือกตั้งหกอายุครบสิบแปดพอดี นะฮะและผ่านเกณฑ์คุณสมบัติหมดแล้วอ่า ก็ก็เป็นสิ่งแบบเดียวกันกับที่คุณหมายเขาชี้แจงซึ่ง การโต้ของคุณไผ่เนี่ยมันก็มันก็ชวนคิดเหมือนกันนะท่านผู้ชมคือ คือพอเห็นข่าวแล้วก็อืม ก็เหมือนจะโต้แรงเหมือนจะเล่นแรง ตามสไตล์นะครับก็หยิบเอาประเด็นอะไรลักษณะนี้กลับมาโต้กลับแต่คำถามมันก็มันก็มีอยู่เหมือนกันว่า คือพรรคประชาชนเขาถามไปเขาถามประเด็นใหญ่เขาถามประเด็นที่มันเป็นประเด็นความ มันเป็นประเด็นร่วมของสังคมคือเรื่องของสแกมเมอร์แต่ภายใต้คำถามตรงเนี้ยนะฮะมันอาจจะโยงไปถึงทางฝั่งของพรรคกล้าธรรมด้วยคนในกล้าธรรมด้วยเขาก็เลยถามว่าสรุปเนี่ยคุณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคุณก็ซึ่ง สิ่งที่มันจะควรจะทำได้ใช่ไหมก็คือว่าก็ต้องตอบกลับมาว่าเออผมเกี่ยวหรือผมไม่เกี่ยวถ้าผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงก็ตอบมาอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นการไปขุดมาอีกเรื่องหนึ่งบอกเฮ้ย พรรคคุณก็มีนี่ลักษณะอะไรประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ๊ะมันคนละประเด็นมันคนละเรื่องกันหรือเปล่านะฮะทำไมคุณไม่ตอบสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนว่าสรุป หลักฐานที่มันโยงไปเนี่ยคุณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวซึ่งมันก็น่าสนใจว่าพอปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาแบบนี้ของคุณไผ่ในการหยิบเรื่องราวต่างๆที่เขาเห็นแล้วมาเปิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะยิ่งทำให้สังคมยิ่ง สงสัยหรือเปล่าว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ตอบเรื่องนี้แต่คุณไปเอาอีกเรื่องนึงมาตอบ นะฮะแล้วมันอาจจะกลายเป็นกระแสตีกลับได้หรือเปล่านะเนี่ยมันก็มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ชวนคิดเหมือนกันนะครับแต่แน่ๆแหละมันพอจะประเมินได้เหมือนกันว่าตลอดทางจากนี้ไป จนไปถึง ก่อนเลือกตั้งในช่วงหาเสียงเนี่ย เราคงจะได้เห็นลักษณะนี้ที่ที่พุ่งเป้าไปที่พรรคประชาชนในประเด็นลักษณะนี้ น่าจะอีกเยอะ นะก็เป็นสิ่งที่ พรรคประชาชนก็อาจจะต้องตั้งรับกันดีๆเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นี่นะฮะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งความเคลื่อนไหวจากกล้าธรรมติดไว้สักนิดนึงนะกันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะกรณีที่คุณโรมออกมาจี้ บอกให้คุณอนุทินปลดร้อยเอกธรรมนัสออกได้แล้วนะครับคุณธรรมนัสบอกว่าการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละอย่าไปคิดมาก เป็นธรรมชาติของการเมืองฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเพื่อให้มีความโดดเด่นเพราะไม่สามารถสร้างผลงานในรูปแบบการบริหารจัดการได้ถือเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก แล้วบอกว่าดังนั้นนี่ก็ต้องแยกแยะนะฮะบางครั้งเนี่ยเราเอาไปผสมผสานกันหมดเลย เชื่อว่าเรื่องนี้นายกเอาจริงเอาจัง วันก่อนได้คุยกับนายกท่านย้ำว่าได้เอาจริงเอาจังกับแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองไทย แล้วคุณธรรมนัสแกพูดอย่างนี้นะท่านผู้ชมฟังดีๆนะคุณธรรมนัสบอกว่าตอนที่คุยกับนายกเนี่ยนายก ก็เอาจริงเอาจัง หากใครทำเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็พึงระวังไว้นะ จะไม่เหลืออะไรติดตัวเลย นี่ฮะนี่คุณธรรมนัสแกแนะนำแล้วนะใครที่ทำเรื่องสแกมเมอร์ก็ระวังเอาไว้ด้วย จะไม่เหลืออะไรติดตัวซะด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะนี่เป็นประเด็นของกล้าธรรม ขณะที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งทางการเมืองที่ ถูกพูดถึงเยอะก็คือความเคลื่อนไหวของเพื่อไทย นะฮะ วันนี้มีสอง movement ใหญ่ๆเอา movement ที่เป็น movement ที่พูดถึงเยอะที่สุดแล้วกันก่อนนะครับแล้วเมื่อสักครู่ก็ชวน นักวิเคราะห์เราทั้งสองท่านคุยไปแล้วคือวันนี้ มีภาพมาจาก Facebook ของรายการคุณสนธิเนี่ยคุยทุกเรื่องกับสนธิอันนี้ก็ต้องขออ้างอิงนะฮะ เพราะว่าเขาก็ได้ลงลงรูปแล้วก็ลงเนื้อหา บอกว่าคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนำทีมผู้บริหารของพรรค เช่นคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรองหัวหน้าพรรคคุณอิ่มธีรรัตน์รองหัวหน้าพรรคคุณจักรพงษ์แสงมณีกรรมการบริหารพรรคคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการพรรค และคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญโฆษกพรรคนะฮะ ไปอวยพรวันเกิดครบ เจ็ดสิบแปด ปีของคุณสนธิลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันและสื่อในเครือผู้จัดการ นะฮะโดยมีการนำแจกันดอกไม้ของคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมาแสดงความยินดีด้วยที่บ้านพระอาทิตย์ นะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้หลังจากมันปรากฏข่าวออกไปจาก Facebook ของคุณสนธิแล้วนี่นะฮะ ก็เรียกว่าเรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town ของวงการเมืองวันนี้เลยก็ว่าได้ว่า ภายใต้สิ่งที่เกิดขึ้น move นี้ของเพื่อไทยเนี่ยนะครับมา มาจาก ความคิด แบบไหนคือ ทำไมถึง มา move นี้อ่ะเพราะอย่างที่รู้กันว่าด้วย ประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ผ่านมานะครับจุดที่ทำให้เพื่อไทยเป็นวันนี้จุดหนึ่งเนี่ยจุดสตาร์ทเนี่ยมันก็มาจาก การเคลื่อนไหวของคุณสนธินั่นแหละคงไม่ต้องลงรายละเอียดกันแล้วทุกคนที่ติดตามการเมืองคงรู้กันดี ทีนี้ เมื่อมาปรากฏภาพเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยอย่างที่เมื่อสักครู่คุณเทพไทยก็สงสัยหรืออย่างที่หลายๆคนก็สงสัยว่า อะไรจึงทำให้เกิดภาพวันนี้ขึ้นมา เหตุผลของการตัดสินใจครั้งนี้มาจากเหตุผลอะไรมากที่สุดที่ทำให้เกิดภาพวันนี้ นะครับ ก็มีการคาดเดา มีการวิเคราะห์ต่างๆนานากันไปอาจารย์ศิโรตม์ก็วิเคราะห์ส่วนหนึ่งหลายๆคนก็วิเคราะห์ไปอีกส่วนหนึ่งแต่มันก็ชวนคิดเหมือนกันนะครับเออว่าเหตุผลอะไรคือ ตั้งใจจะสมานฉันท์แล้วใช่ไหมคือนี่บางคนบอกเป็น grand compromise จริงๆแล้วใช่ไหมหรือบางส่วนก็บอกว่า ก็เป็นแค่การแสดงความยินดีเฉยๆหรือเปล่า แต่มันก็จะมีคำถามกลับมาว่าที่ผ่านมา หลายปีก่อนทำไมถึงไม่ไปแสดงความยินดีหรือบรรยากาศทางการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วหรืออย่างไร นะฮะก็เป็นโจทย์ที่น่าคิดซึ่ง เท่าที่ หลังจาก movement นี้ออกมาปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยไปดูในความเคลื่อนไหวของ ของคนในเพื่อไทยคนในพรรคก่อนนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของคนในพรรคก่อนเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไรอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างเป็นทางการซึ่ง to be fair ก็อยากจะรอฟังเหมือนกันว่าเหตุผลของการไปแสดงความยินดีในครั้งนี้ คืออะไรนะครับก็ถ้ามี หลังจากนี้ก็คงจะเอามาให้ อ่านกันหรือว่าให้ให้ได้ฟังกันว่าเหตุผลคืออะไรแต่ณเวลานี้ยังไม่มีแต่ขณะเดียวกันในมุมของผู้สนับสนุน พรรคเพื่อไทยบางส่วนนะครับที่ผมได้ได้ลองเข้าไปดูเนี่ย มันก็มีความไม่พอใจจริงๆกับกับทิศทางแบบนี้โดยเฉพาะ กลุ่มคนเสื้อแดง ที่ยังคงอยู่กับเพื่อไทยเวลานี้เขาก็มีคำถามเหมือนกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจ ให้เกิดภาพนี้ขึ้นมาอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจไปหาคุณสนธิขึ้นมา ก็มีคำถามแล้วก็บางส่วนก็แสดงความเห็นถึงความไม่ ไม่พอใจนะครับเพราะ พูดง่ายๆสู้กันมาตลอดนะครับสู้กันมาตลอดแล้วก็ผลกระทบทางการเมืองที่เกิดขึ้นขนาดนี้ ต่อเพื่อไทยต่อไทยรักไทยต่อคุณทักษิณส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการต่อสู้ตรงนี้ อะไรคือตัดสินใจทำให้ไปสู่จุดนี้มันก็มีคำถามเกิดขึ้นโดยเฉพาะในมุมของคนที่เชียร์เพื่อไทยบางส่วน นะหรือกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วน นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็น ตัวบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าคือปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องนี้แต่หลังจากนี้คิดว่าอาจจะได้เห็นหรือไม่ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตาม รวมถึงว่า ระดับอย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ หรือว่าอย่างแกนนำคนเสื้อแดงหลายคนจะมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรอันนี้ก็เป็นจุดที่คนสนใจนะครับแต่แน่ๆแล้วละฮะมันกลายเป็น Talk of the Town จริงๆเพราะไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่แค่คนเพื่อไทยนะสำหรับคนที่ติดตามการเมืองทุกสีทุกฝั่งทุกฝ่ายด้วยซ้ำไปนะครับแม้กระทั่งทางผมเข้าใจว่าทางฝั่งของคนที่สนับสนุนคุณสนธิเองก็อาจจะเห็นแล้วก็คงจะงงและสงสัยเหมือนกันว่าโอ้ เออมันปรากฏเกิดภาพนี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับอีก movement หนึ่งของเพื่อไทยวันนี้เขามีการเปิดตัวผู้สมัครสส ชุดที่สามแล้วนะฮะวันนี้ จำนวนสามสิบเอ็ดคนซึ่งตามรายงานส่วนใหญ่ก็เป็น ทายาทสสและบางส่วนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายคน แต่ที่น่าสนใจและมีคนหยิบมาพูดถึงเยอะก็คือ เอ่อที่พะเยานะฮะ ผู้สมัครพะเยาเขตหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเขตที่ต้องชนกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หัวหน้าเอ่อประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นสสเขตนะครับหลายคนอาจจะอาจจะจำไม่ได้หรืออาจจะลืมไปแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นสสเขตเขตหนึ่งจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับเพื่อไทยนะ โดยเฉพาะในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำถามอยู่เหมือนกัน ว่าเอ๊ะ ในพะเยาเนี่ยการส่งตัวผู้สมัครเนี่ยเหมือนจะเป็นการหลีกหลีก ให้กับทางทีมของ ผู้กองธรรมนัสหรือไม่มันมีคำถามนี้นะกับอีกสองก็คือว่า แต่ถ้ามองในความเป็นจริงทางการเมือง ก็ต้องบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสในจังหวัดพะเยาเนี่ยแกแข็งจริงนะถ้าดูจากคะแนนที่ออกมาเนี่ยคือสู้ยากเอาไว้งั้นเถอะสู้ยากสู้ยากนะครับแต่ล่าสุดไอการเปิดตัวผู้สมัครเขตหนึ่งของพะเยาเนี่ยเออน่าสนใจตรงที่เขาส่งใครแล้วท่านผู้ชม คุณวิชัยชัยมงคล เป็นอดีตเลขาปปส คือปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละ อดีตเลขาธิการปปส นี่ฮะคุณวิชัยชัยมงคลไปลงพะเยาเขตหนึ่ง อันนี้โทษนะฮะไม่ ไม่รู้ว่าเหตุผลของการเลือกคุณวิชัยเนี่ย ตั้งใจจะปั่นหรือมีเหตุผลอื่นทางการเมืองจริงๆแต่แกเป็นอดีตเลขาปปสคือเลสำนักงานปราบปราม ยาเสพติดเนี่ย เออนะฮะแต่เป็นเป็น มูฟที่ เป็นมูฟที่หลายคนบอกโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆส่งอดีตเลขาปปสไปชนกับผู้กองธรรมนัสในพะเยาเขตหนึ่ง เออนะแต่ก็อาจจะเป็นการสู้ที่สนุกก็ได้นะนะนอกเหนือจากคุณวิชัยแล้วเนี่ยนะครับก็มีใครเนี่ยคุณชนะวุฒิอุทโท อาจารย์ลิง อินฟลูเอนเซอร์สายพระ นะฮะลงสมัครที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่ง มีข้อมูลที่ รายงานเข้ามานะครับ นะฮะบอกว่าอาจารย์ลิงเนี่ยนะอาจารย์ลิงเนี่ยนะซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายพระเนี่ยเขาบอกคนนี้ของแท้ ของแท้ที่ว่าคืออะไร ของแท้ที่ว่าคือว่าอาจารย์ลิงเนี่ยเป็นสายตรงหลวงปู่ศิลา อ่ะและหลวงปู่ศิลาคือใคร ผมคิดว่าถ้าใครที่อยู่ในแวดวงสายมูหรือว่าวงการพระอาจจะรู้จักอยู่แล้วหลวงปู่ศิลานี่ท่านปัจจุปัจจุบันนะปัจจุบันนะ อดีตก็อีกเรื่องหนึ่งปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่ศิลาท่านได้รับการยอมรับส่วนหนึ่งนะฮะว่าเป็นพระเกจิ นะมีวิชงวิชามีความกล้าแกร่งทางอาคมอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะสำหรับบางคนเนี่ยแต่เป็นพระที่มีมีพุทธคุณแล้วกันประมาณอย่างนี้นะฮะ คือก็มีคนที่ยอมรับนับถือเยอะ นะโดยเฉพาะในภาคอีสานเรื่อยมาจนถึงภาคตะวันออกและในกรุงเทพบางส่วน ก็นิยมนับถือหลวงปู่ศิลากันเยอะทีเนี้ยอาจารย์ลิงเนี่ยนะฮะก็เป็นเป็นสายตรงหลวงปู่ศิลาโอ้โหงานนี้เรียกว่าอาจจะ นอกเหนือจากปัจจัยทางการเมืองแล้วเนี่ยยังอาศัยปัจจัย ทาง สายมูด้วยหรือเปล่านี่นะฮะ ซึ่ง ก็อีกประเด็นนี้เป็นประเด็นทางการเมืองแล้วอาจารย์ลิงก่อนหน้านี้มีมีท่าทีว่า อาจจะไปร่วมงานกับพรรคกล้าธรรม นะคือกับทีมร้อยเอกธรรมนัสนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็คือมา จบที่พรรคเพื่อไทยนะครับมาลงสมัครที่พรรคเพื่อไทย นะมันมีมันมีรายงานว่าสัก สักในประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันปรากฏภาพใน Facebook ของอาจารย์ลิงชนะวุฒิอุทโทเนี่ยเป็นภาพที่อาจารย์ลิงเนี่ยเขานำนำพระ หรือนำของขลังอะไรประมาณนี้นะฮะมามอบให้กับ ร้อยเอกธรรมนัส เขาเรียกอะไรเหรียญพญาองคต ซึ่งเหรียญพญาองคตเนี่ยนะฮะ ตามพุทธคุณเนี่ย ที่อาจารย์ลิงเขาบรรยายไว้เนี่ยคือเด่นด้านการเจรจา พาทีเพื่อวาจาจะดีในสภา เออก็มีภาพอันนี้ Facebook คุณชนะวุฒิเขาลงเองเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยเอาพระนี่ไปมอบให้กับร้อยเอกธรรมนัสตอนนั้นก็เลยมีอาจจะมีการจับตาว่าเออหรือว่าอาจารย์ลิงจะไป หรือว่าอาจารย์ลิงจะไป พรรคกล้าธรรม แล้วปรากฏว่า สักประมาณเดือนกันยา อาจารย์ลิงแกก็เคยโพสต์ Facebook มาอีกชนะวุฒิอุทโทเนี่ยบอกว่ากล้าธรรมก็เมตตาเพื่อไทยก็โทรหาเอาจังใดดีฮึ อ่านี่เนื้อหอมนะฮะ แต่สุดท้ายก็ถ้าปรากฏเกิดขึ้นวันนี้อาจารย์ลิงก็คือมาลงสมัครเป็น ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยแล้วในจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ น่าสนใจทีเดียวฮะว่าจะ ว่าจะได้คะแนนมามากน้อยขนาดไหน นอกเหนือจากนั้นก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นคนตระกูลการเมืองแล้วฮะมีคุณวัชรพลวัชรพลเชื้อคงลูกชายคุณสมคิดก็จะมาลง ที่อุบลนะครับและที่ฮือฮากัน คุณสุไพรพลเพ็ญแขคุณป๊อปคุณป๊อปอ่านี่คุณสุไพรพลก็เป็นคู่สมรสของคุณจักรภพเพ็ญแข คุณสุไพรพลนี่จะลงสมัครสสกรุงเทพนะฮะเข้าใจว่าเขตสามสิบสามหรือเปล่าน่าจะเป็นเขตบางกอกน้อยเออเนี่ยคุณสุไพรพลนะครับคุณสุไพรพลคุณป๊อปก็จะมาลงสมัครสสเขตด้วยในนามเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีคุณลูกชายคุณการุณโหสกุลคุณภูมิพัฒน์โหสกุลก็จะลงสมัครสสเพื่อไทยเช่นเดียวกัน อ่ะนี่ฮะเพื่อไทยเขาก็เคลื่อนไหวนะในเรื่องของตัวผู้สมัครชุดที่สามแล้วนะครับชุดที่สามแล้วก็มีการเปิดตัว เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้จะมีการเปิดตัวคนอื่นๆเพิ่มอีกหรือเปล่าและมีใครบ้างที่น่าสนใจเข้าใจว่าเขาคงทยอยทยอยเปิดไปเรื่อยๆนี่นะฮะ อ่ะก็รอติดตามได้ครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ